จังหวัดพังงาทุ่มงบ 10 ล้านบาท พัฒนาท่าเรืออ่าวพังงาเพื่อรองรับการท่องเที่ยว นายสุรินทร์เพชรสัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานการประชุม คณะทำงานประสานและบูรณาการขับเคลื่อน พัฒนาอ่าวพังงาเพื่อรองรับการท่องเที่ยว ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดพังงา โดยมีคณะทำงานเข้าร่วมประชุม 20 คน นายอุดรน้อยทับทิม หัวหน้าสำนักงานจังหวัดพังงากล่าวว่า จังหวัดพังงาเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูง มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม อุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายของระบบนิเวศ ซึ่งสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นจำนวนมาก การเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางทะเล นักท่องเที่ยวต้องเดินทางไปทางเรือ ณ ท่าเทียบเรืออ่าวพังงา ซึ่งเปรียบเสมือนห้องรับรองเมืองพังงาที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาสัมผัส แต่สภาพความจริงท่าเรืออ่าวพังงามีสภาพทรุดโทรม เนื่องจากขาดการบริการจัดการสภาพแวดล้อมที่ดี ขาดการบำรุงรักษาสิ่งก่อสร้าง ซึ่งที่ประชุมมีมติปรับปรุงเส้นทางตั้งแต่ทางเข้าบ้านท่าด่าน โดยปรับปรุงถนนป้ายต่างๆ จัดหาต้นไม้มาปลูกสองข้างทาง ปรับปรุงเกาะกลางถนน ปรับปรุงท่าเรือ และจะทำการรื้อท่าเรือด่านศุลกากรทั้งหมด เพื่อปรับปรุงใหม่ ภายในวงเงิน 10 ล้านบาท โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา 2 ล้านบาทและจังหวัดพังงาเป็นเงิน
ที่เราทำกันอยู่
8 ล้านบาท
จากการที่เรา
หลังจากการปรับปรุงแล้วก็จะให้องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะปัญญีได้เข้ามาบริหารจัดการให้เกิดความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงการเปิดฤดูการท่องเที่ยวที่จะถึงนี้
ศึกษา นะครับศึกษาความเป็นไปได้เนี่ยของทุกเรื่องแล้วนะทุกเรื่องเราศึกษาหมดแต่ปรากฏว่าเราไม่เคยเอาผลการศึกษานั้นมา เป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างแท้จริงเลย